กล่าวถึงดวงวิญญาณที่หลุดพ้นจากยมโลกได้ขึ้นสู่แดนสวรรค์เป็นครั้งแรก ในใจจึงเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เขาตามแม่ทัพสวรรค์ลัดเลาะผ่านตรอกและระเบียงเดินไปจนถึงคลังอาวุธ แม่ทัพสวรรค์กล่าวว่า นี่คือเกราะชูไป นับเป็นเกราะชั้นเลิศ ยากที่โลกมนุษย์จะมีครอบครอง จากนั้นก็หยิบขึ้นมาชุดหนึ่งและถือไว้ให้เขา แล้วเดินไปยังหน่วยสามกรม ทว่าไม่ได้เข้าไปในตำหนักหลัก กลับตรงไปหาเสมียนที่อยู่ตำหนักข้าง และหยิบใบพันธะแผ่นหนึ่งออกมาให้ดวงวิญญาณลงนามประทับตา เสมียนที่อยู่ข้างๆกำชับอย่างเฉยเมยว่า ลงนามในใบพันธะนี้แล้ว ต่อไปจะรับใช้แค่บนสวรรค์ได้เท่านั้น จะไม่มีวันได้กลับไปเวียนว่ายตายเกิดอีก วิญญาณตนนั้นมองออกไปโดยรอบ เห็นผู้คนสวมอาภรณ์งดงาม แต่ละตำหนักเหลืองทองอร่าม จึงประทับตาโดยพลัน แม่ทัพสวรรค์พาดวงวิญญาณไปยังตำหนักดุสิต ทว่าไม่ได้เข้าตำหนักหลักอีกเช่นเดิม กลับเดินอ้อมระเบียงจนถึงด้านหน้าหอสูงขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลัง บนยอดหอมีควันดำพวยพุ่งออกมา มีทหารมากมายถือชุดเกราะกำลังรอเข้าไปในตำหนัก เมื่อดวงวิญญาณเข้าไปด้านในก็รู้สึกถึงคลื่นความร้อนที่แผดเผา เตาหลอมนับไม่ถ้วนกำลังลุกโชนด้วยเปลวไฟอันแรงกล้า มีหม้อต้มยักษ์แขวนอยู่ด้านบน ซึ่งกำลังหลอมทองแดงกับเหล็กเหลวอยู่ นักพรตเด็กถือพัดผู้หนึ่งเดินเข้ามา ยิ้มพลางกล่าวว่า ทหารสวรรค์ ทหารสวรรค์ จงฟังคำข้า เมื่อกายหยาบดับสูญ วิญญาณจะสถิตในเหล็กทอง สมรภูมิรบอันดุเดือด เสมือนเดินบนผืนน้ำแข็ง เมื่อทำวิถีสิ้นสูญพลังเลือนหาย พึงไตร่ตรองให้ดีก่อนทำการใด เมื่อกล่าวจบเด็กคนนั้นก็ผลักดวงวิญญาณเข้าไปในเบ้าหลอมและจัดชิ้นส่วนชุดเกราะให้เข้าที่ วิญญาณดวงนั้นยังคงงุนงง ทันใดนั้นก็เห็นหม้อต้มยักษ์เอียงลงพร้อมโลหะเหลวเดือดพล่านที่ราดลงมา เสียงครวญครางของเขาดังก้องไปทั่วหอสูง หมวกคู่เกราะแวววาว แกะลายง้าวบุษบัน ถึงฤทธิเดชอัศจรรย์ กลับคล้ายควันลอยลับตา ทหารสุนัขสวรรค์